เสื้อท่านนายก
อาทิตย์จากสุโขทัย
แล้ว
ต่อสุโขทัย
ช่วยกันครับช่วยกันเลยนะครับถอยเลย
สองหนึ่งรอง พี่ไทยเดี๋ยวค่อยพอพี่ไทยถอยก่อนถอยก่อนค่อยพูดกันปัญหาเรา ถอยมา
พวกเราได้ของเลยเราไปชนใครพวกเรามีเดิมพันนะครับ
โจโจ โจไม่หา โจโจไม่หาไม่หาเล็กไม่ได้ไปถอยแน่ตอนนี้ เชื่อพี่ครับเรา
เล็กมาที่โจใส่เสื้อทีมครับใส่เสื้อทีมท่านนายกเอาเสื้อไปเลย
ถอยมาถอยมาถอยมา เดี๋ยวคุณไปดูถอยหลังหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวคุณไปดูถอยมา ถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยไปถอยไปถอยมาถอยเลย ถอยไปครับข้างในห้าคนตามเกมเลยตามเกมไปครับถอยมา หนึ่งรอบหนึ่งรอบ
สองรอบ หนึ่งรอบแล้ว
หนึ่งรอบ
สองหนึ่งรอบ สองหนึ่งรอบ
อ่านี่ก็
สองหนึ่งรอบ
เอาเที่ยวดอนละ
สองหนึ่งรอบ
สองรอบ
สองรอบสองสอง
บางกันโดนดอนละ
สู้กันแล้ว
สองรอบ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสองหนึ่งรอบสองหนึ่งรอบ
เอาต่อเราฟังมา
สองรอบ
เอาว่าไปสามรอบ
เจ็ดสี่
สาม
เจ็ดสี่รอบเจ็ดสี่รอบรอบพัน
สาม
เจ็ดสี่รอบเจ็ดสี่
เจ็ดสี่รอบ
เอาสี่รอบ
วิเทศอยู่เขตอำเภอเมือง
สี่รอบ
โอ้ยสอนราม
สี่รอบ
วันนี้มาดี
สี่รอบแล้วครับ
มาดีพันมาดี
ไม่ได้เจ็บขาที่ไหน
ห้ารอบ ห้ารอบห้ารอบห้ารอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบ
มีไม่มีไม่
อยู่เว้ยห้ารอบแล้วครับห้ารอบพัน
มีไม่มีไม่
หกรอบหกรอบพันหกรอบแล้ว หกรอบหกรอบ
โอนโอน โอนหกรอบแล้ว มีไม่ได้มีไม่ได้ห้า เอาได้ได้ได้เอาได้ได้มีไม่ได้
เจ็ดรอบ
เจ็ดรอบแล้ว
เจ็ดรอบกว่าไปเขาเขียวอยู่นี่
เนี่ยเราสามสองเนี่ยเราสอง
เขาเขียว
มีมาสองมือสองมือ
รอบพันแปดรอบ
ผ่านแปดรอบ
แปดรอบพันแปดรอบ
แปดรอบ
แปดรอบ
ไอ้ไอ้นี่แปดรอบ
สามสองสามสองเอาความสองสอง
แปดรอบ
สามสองสามสอง
แปดรอบแล้ว
เอาความมา สองลองมือเดียวสองลองมือเดียวเก้ารอบ
เก้ารอบเก้ารอบเก้ารอบพัน
ผ่านเก้ารอบ
เก้ารอบแล้ว
เอาความกับเราความมา
เก้ารอบ
สองหนึ่งรอบไปสกัดไปสองสองรอบเดี๋ยวสองลองมือสองสองลอง
สี่สอง
สองลองสองลองมือ
สองหนึ่งรอบ
สิบรอบสองหนึ่งลองสองลองสองหนึ่งลอง
ถอยมาถอยมา
เอาความกับเรา
สิบเอ็ดรอบ
สองหนึ่งลองคาลองนะสองหนึ่งลอง
สองรอบ
คาลองสองหนึ่งลองสองหนึ่ง สามสองลอง
สิบเอ็ดรอบแล้วครับ
สามสองรอบ
พันเอาเที่ยววันนี้พันหรือพัน
จะมีคนไหม
เฮ้
เหลือสองรอบไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
สิบสองรอบ
ยังเลย
สามสองสามสองสามสอง
ดูไปแล้ว
สองมือสองสองสองทีแล้วนะสองสองมือสองมือถอยมาถอยมา
สิบสามรอบ
สิบสามพัน
สิบสามรอบ
สิบสามพัน
ไม่ต้องรีบนะ
สิบสามพัน
หนีก็ไม่รอบแล้ว
หนีมาแล้ว
สิบสามรอบแล้วครับ
ถอยมา
สิบสี่รอบ
ผ่านสิบสี่
สิบสี่รอบ
สิบสี่ หนีมาแล้ว
สิบสี่รอบแล้วครับเอาเที่ยววังวน
ห้าสี่ต่อห้าสี่
สิบห้ารอบ
ไปสิบห้า
สิบห้ารอบแล้ว
ห้าสี่ต่อสามสอง
อย่าไปตามลูกตามช่องไปแล้ว
สิบห้าพัน
สิบห้ารอบแล้ว
เท่าไหร่สามสองต่อสามสองมือหนึ่ง
มือห้าแล้วครับ
เอ็ดดี้เอ็ดดี้เลยเอ็ดดี้
มือหนึ่งมือหนึ่ง มืออะไรมือหนึ่ง
สิบหกรอบ นอกการยกเขาสิบหก
มาไม่ได้ไม่ได้ สิบหกแล้วครับ สิบหกพันสิบหกเอาถอยมาเราเก้าอี้ก็ต้องถอยนะครับเก้าอี้อ่ะ
ถอยมา
สิบเจ็ดรอบ
สิบเจ็ดพันสิบเจ็ด
สิบเจ็ดรอบ
เจ็ดพัน
เกี่ยวเป็นไหน วิเทศเป็นนอกสิบเจ็ดรอบ
กับเราฟังมั้ย
สิบเจ็ดแล้วครับ
สามสองรองสามสองรอง
สิบแปดรอบ
สามสองรองสามสองรองสามสอง
สิบแปดรอบ
สามสองรอง
อ่านอกการยกเขาสิบแปด
สามสองรอง
สิบแปดรอบแล้วครับ
สามสองรองห้าสี่รอง
มีพัน
มีพันมีพัน
มี
มีพัน
ถอยเลยถอยเลยมีพันถอยเลยถอยเลยเอาขวาครับเรา
สิบเก้ารอบแล้วครับ
สิบเก้า
ไม่โชว์อย่าโชว์นะสิบเก้ารอบ
มีพัน
สิบเก้า
มีพันมีพัน
เอา
ยี่สิบพัน
ผ่านยี่สิบ
ยี่สิบพันยี่สิบ
ถอยดิข้างหน้าถอยดิถอยดิถอยดิ
ยี่สิบ ดูเอานะหมดแล้ว
ยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
มีพันมีพัน
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
แล้วจะไปเนี่ย
เอาขวาครับเรา
ยี่สิบเอ็ดรอบ ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ยี่สิบเอ็ด ถอยมา
เอายี่สิบสอง
ผ่านยี่สิบสอง
ยี่สิบสองรอบ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองพัน
ยี่สิบสองรอบ
ถอยไปถอยไป
ถอยมา
ไม่รู้
ถอยไป
ยี่สิบสองแล้ว
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามรอบ
ยี่สิบสามพัน
ยี่สิบสาม
ว่าไปยี่สิบสาม
เอาเกี่ยวเป็นไหน
ถอยมาดิถอยมาดิ
ยี่สิบสามรอบแล้ว นอกไปนับเองนะครับยี่สิบสามแล้ว
ยี่สิบสี่
ผ่านยี่สิบ
ยี่สิบสี่รอบ
ยี่สิบสี่พัน
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองยี่สิบรอบแล้วครับ ตามเกมไปนอกไปตามเกมไป
สองหนึ่งสองหนึ่ง
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ห้าพันยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบ
ไปยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วครับ
เอาขวาถอยมา
ถอยครับถอยกว้างหมดแล้ว
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกรอบ
ยี่สิบหกยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ว่าไปยี่สิบหก
เออจะไปจบกระหลอกในหรือเปล่ายี่สิบหกรอบ
หกพัน
ยี่สิบ
ถอยมาถอยมา
ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
ยี่สิบเจ็ด
เอาใจมาใจมา สองหนึ่งลองสองหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
ไป
เอาเกี่ยวเป็นไหน วินเทจสะพานดำเป็นแล้ว
เอากว่าครับเราฟัง
ยี่สิบแปดเอาฟังแล้ว ยี่สิบแปด
ว่าไปยี่แปดเนี่ยข้างหน้านี่ถอยสิครับถอย
ยี่สิบแปดแล้ว
อะไรช่วยกันเลยไหลท้องช่วยกันครับ
ยี่สิบแปดแล้ว
ยี่สิบเก้า
สองหนึ่งลองสองหนึ่ง
ยี่สิบเก้า
สองหนึ่ง
ยี่สิบเก้าแล้ว
ยี่สิบเก้าพัน
สองหนึ่งเร็วไปเร็ว
ยี่สิบเก้าแล้ว
เจ็ดสี่แล้ว
เจ็ดสี่ลองเจ็ดสี่
เอาสามสิบ
หนีมือนอก
สามสิบแล้ว
หนีมือนอก
สามสิบ
สามสิบ
หนีมือนอก
สามสิบรอบแล้ว
เอาปากครับเราถอยมา
สามสิบเอ็ด
หนีมือนอก
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดพัน
สามสิบเอ็ดรอบ
เอ็ด
ว่าไปสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดรอบ
ถอยมา
สามสิบเอ็ดรอบแล้ว
ผ่านไปสามสิบสอง
เอาสามสิบสอง
ผ่านสามสอง
กำลังออกกันดูเอา
มาฟังครับเรา สี่พัน
สามสิบสองรอบแล้ว
สี่พัน
จากรถตรงนี้ถอยคนนี้ด้วย
สี่พัน
ลุ้นกันยาวไหมสามสิบ
เอ้ย
สี่พันสี่พัน
สามสิบสาม
สามสอง
สามสิบสามรอบ
ว่าไปสามพันสามสิบสาม
สามสิบสามแล้ว
เอาปากครับเรา เออถ้าเราถอยดิเขาจะพ่อคำเขาไม่พอใจพวกเราทำไมไม่ถอยล่ะ
สามสิบสี่
เออ
สามสิบสี่
ผ่านสามสิบสี่
สามสิบสี่
สามสิบสี่แล้ว
ขึ้นไปที่สามสิบสี่
หลายฝั่งนะฝั่งนะสามสิบสี่แล้ว
สองหนึ่งลองสองหนึ่ง
สามสิบสี่แล้วครับ
สามสิบสี่ สามสิบห้า
สามสิบห้ารอบ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
สองหนึ่งลองสองหนึ่ง
ห้า
สามสิบห้ารอบแล้ว
สองหนึ่งลองสองหนึ่ง
เอาเที่ยวครับวินเทจสะพานดำ
เอ้ยถอยสิครับถอยสิครับ
สามสิบหก
ผ่านสามสิบหก
สามสิบหกแล้ว
สามสิบหก
สามสิบหกแล้วจุ่มๆนะอย่าไปตาตรงไปนะสามสิบหกแล้ว
สามสิบเจ็ด
ใจก็
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดรอบ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดรอบแล้ว สามสิบเจ็ดแล้วครับ
หรือมาหน้า สองหนึ่งลอง
สามสิบแปด
สามสิบแปด
สามสิบแปดแปด
สามสิบแปดเราแบ่งแบ่งกันแทงอะไรคนแบ่งแทง
สามสิบแปดบาท
สามสิบแปดรอบแล้ว สามสิบแปดแล้วครับ เราผ่านรอบไปตามเกมไป
เอาปากครับเราฟังครับ
สี่พัน
สามสิบเก้า
ผ่าน
สามสิบเก้ารอบ สามสิบเก้า
หนีมาหน้า
หนีมือนอก
หนีมาหน้า
สามสิบเก้ารอบ
หนีกันมือนอก
สี่สิบ
สี่สิบรอบ
สี่สิบพันสี่สิบ
สี่สิบ
ว่าไปสี่สิบ
สี่สิบ
จะได้ลุ้นกันยาวแค่ไหนด้วยเอาสี่สิบรอบแล้ว สี่สิบนะครับ หัวนอกอะไร
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดรอบ
สี่สิบเอ็ดพัน
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
นอกไปไหนก็หนีอ่ะสี่สิบเอ็ดรอบ สี่สิบเอ็ดแล้ว
เอาขวาครับเรากวางมา
สี่สิบสอง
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 สี่สิบสองรอบ
ว่าไปสี่สอง
สี่สิบสอง
สี่สิบสองแล้ว
สี่สิบสองรอบ
ขึ้นต่อไป
ไม่โชว์ยังโชว์นะสี่สิบสองแล้ว
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
สี่สามพัน
สี่สิบสามรอบ
ผ่านไปสี่สาม
ออกนอกออกขานว่าไปสี่สิบสามแล้ว สี่สิบสามแล้วครับ
สี่สิบสามสี่สิบสี่
สี่สิบสี่
มีมั้ย
ดูคนในงานด้วยนะดูคนในงาน
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่แล้ว
สี่สิบสี่ครับ
สี่สิบสี่แล้ว
สี่
จะไปจบตลอดในด้วย
ข้างหน้านี่ถอยสิครับข้างหน้านี่ถอยสิครับ
สี่
เนี่ยเราถอยสิครับ สี่สิบห้า
สี่สิบห้ารอบ
เออไม่ต้องพอใจนี่งัวเป็นชิงดำเมื่อเราถอยมาสิครับเออพอออกขำก็ไม่พอใจถอยมาแต่ทำไมไม่ถอยกันล่ะครับ
สี่สิบห้าแล้ว
สี่สิบหก
สี่สิบหกรอบ
สี่สี่สิบหก สี่สิบหก
สี่สิบหก
ไปไหนนะ
ห้าต่ำนี่
สี่สิบหก
ว่าไปสี่สิบหก
สี่สิบหกรอบแล้วครับ
ถอยมา
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดพัน
สี่เจ็ดเป็นหา
สี่สิบเจ็ดรอบแล้ว
เป็นแผงไม่มีไม่มีลุงคิดไปบอกว่า
สี่สิบเจ็ดรอบไม่แบ่งกันแทงนอกอะไรคนไม่แบ่งกันแทง
สี่สิบแปด ยี่สิบแปด
สี่สิบแปด
มีไหมเนาะ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดรอบ เอาฟางครับนะคนร้ายฟางนะบานแล้วบานแล้วสี่แปดแล้วครับ
เนี่ยเรามามือเดียวประธานมือเดียว
สี่สิบเก้า
มือเดียวมือเดียวมือเดียวมือหนึ่งพี่
ครับสี่เก้าสี่สิบเก้ารอบ
น้องน้องก๊อตน้องก๊อตอยู่นอกไหมน้องก๊อต
สี่สิบเก้า
ไหม
สี่เก้า
น้องก๊อตไปอยู่นอกนะมีมือนอกมีมีมือนอก
ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบรอบ ห้าสิบ
ห้าสิบ
เอาเกี่ยวเป็นไหนวินเทจสะพานดำเป็น
สามสองรอบ
ห้าสิบรอบแล้ว
ห้าสิบเอ็ด
สามสองรอบ
ห้าสิบเอ็ด
มีมือขา
ห้าสิบเอ็ดพัน
ห้าสิบเอ็ดรอบ
มีมือขา
ห้าสิบเอ็ดแล้ว
ห้าสิบเอ็ด
ดอกขายไม่พอ
เอาไปครับเรา
สิบสอง
ห้าสิบสองรอบ
ห้าสองพันห้าสอง
ห้าห้าสอง
ห้าสิบสอง
มีมือขา
ห้าสิบสองรอบแล้ว
เออมีมือขา
ดูกันเอาใครจะเหนียวว่าใครดูเอาห้าสิบสอง
ถอยมา
ห้าสิบ
สามห้าสาม
สาม ห้าสิบสามพัน
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามรอบ ห้าสิบสามแล้ว
เออห้าหมื่น
ห้าสิบสามรอบแล้วครับ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสี่
ห้าสี่พัน
ผ่าน
ห้าสิบสี่รอบ
ห้าสี่หกครับ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
สิบหกสาย
อันนี้สามห้าสิบสี่
สี่
ถอยมา
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าพัน
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้ารอบ
มีไหม
ห้าสิบห้า
เอาเอา
มีไหม
ห้าสิบห้า
เท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าสิบห้า
มือหนึ่ง
ห้าหก
ใส่มือหนึ่ง
ห้าหก
ห้าสิบหก
ห้าหกพัน
ห้าสิบหกรอบ
เอาเดินไปเร็วเดินไปเร็ว
ห้าสิบหก
มาเร็ว
มีรอบทำดูทำช่องไหม
มีรอบ
ห้าสิบหกแล้ว
ถอยมา
ห้าสิบเจ็ด
หายไปห้าเจ็ดห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดไปไหนวันนี้ห้าสิบเจ็ด
เหมือนเรามือนึง
ห้าสิบเจ็ดรอบแล้ว
สิบห้าอ่ะว่างครับแล้ว
ห้าสิบแปด
ห้า
ห้าสิบแปดจุ่ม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 ห้าสิบแปดรอบแล้ว
อย่าอย่าให้เบยดาวดำเลย
ห้าสิบแปดนะครับ
มีมือนอก
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ถอยมา
ห้าสิบเก้า
ห้าเก้า
ห้าสิบเก้ารอบ
มีมือนอก
ห้าสิบเก้า
มีมือนอก
ห้าสิบเก้าแล้ว
มีมือนอก
ไปช่วยกันโถนะห้าสิบ
มีมือนอกมีมือนอกเอาฟังครับครับมีมือนอก
หกสิบหกสิบรอบหกสิบพัน
เขาเป็นไหนวิเทศบาลนับเป็นรอบหกสิบแล้ว
มีมือนอก
หกสิบ
หกสิบรอบนะครับ หกสิบแล้ว
หกสิบเอ็ด
เจ็ดสี่รองมือเดียว
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดรอบ
หกสิบเอ็ด
เจ็ดสี่ด้วยกันพี่พี่มือหนึ่ง
หกสิบเอ็ดรอบแล้ว
เอาฟังครับเราฟังไหม
หกสิบเอ็ดแล้วครับหลานฟังนะฟัง
หกสิบสอง
หกสิบสองรอบหกสอง หกสิบสอง หกสิบสองรอบแล้ว
เอาถอยมาครับเราถอยมา
เออนอกขายยกเขาหกสิบสองแล้ว
หกสิบสาม
ผ่านไปหกสิบสาม
ว่าไปหกสิบสาม
หกสิบสามรอบ
ดูดิหกสิบสาม
จะยาวแค่ไหนว่าไปหกสิบสาม หกสิบสามแล้ว
การลองสองหนึ่งการลองสองหนึ่ง หกสิบสี่
ว่าไปสี่รอบ
มาแล้ว เจ็ดสี่ลองสี่
หกสิบสี่
หกสิบสี่
เอามาเร็ว
ออกไม่ออก
หกสิบสี่รอบ
ออกไม่ออก
หกสิบสี่แล้วครับ
หกสิบห้า
แบ่งแบ่งแทงแบ่งแบ่ง
หกสิบห้า
หกสิบห้า
ผ่านหกสิบห้า
หกสิบห้าแล้ว
หกห้าว่าไปหกห้าไปสามตั้มเออ
หกสิบห้า หกสิบห้ารอบแล้ว
หกสิบหก
ผ่าน หกสิบหก
หก หกพัน
ว่าไป
หกสิบหก
เอาฝากเข้ามาแล้ว
นอกไหนดูเขาหกสิบหกแล้ว
หกสิบหก
หกสิบหกก็
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
ผ่านหกสิบเจ็ด
ผ่านหกสิบเจ็ด
เขาเที่ยวครับสะพานดำวินเทจ
หกสิบ
หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดรอบ
เจ็ดสี่ลองแปดพัน เจ็ดสี่ลอง การลองเจ็ดสี่ครับฝากมา
หกสิบแปด
หกสิบแปด
ผ่านไปหกสิบแปดการลองเจ็ดสี่ครับหกสิบแปด
หกสิบแปดแล้ว หกสิบแปดรอบ
มาฝากเราบ้างไหม หกสิบเก้าผ่านหกสิบเก้า
หกสิบเก้ารอบ
เอาว่าไป หกสิบเก้า
จะได้ลุ้นกันยาวแค่ไหนด้วยหกสิบเก้า หกสิบเก้ารอบแล้ว
ฝากเราบ้าง
เจ็ดสิบ
ผ่านไปเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบรอบ
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบ
ว่าไปเจ็ดสิบนี่ดูทีมงานวินเทจนี่วิ่ง
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบรอบแล้ว
เป็นระเบียบเรียบร้อยดี
เจ็ดสิบแล้ว
ขอบคุณด้วยถอยมา
เจ็ดสิบเอ็ด
ผ่านเจ็ดสิบเอ็ดว่าไปเจ็ดสิบเอ็ด
พยายามตามรูตามช่อง
อ่านี่ก็วิ่งตามรูตามช่องมาไปนี่วินเทจนี่ดูตัวอย่างครับ
เจ็ดสิบเอ็ดรอบ
มาฝากกับเราบ้างมั้ย
เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
ผ่านไปเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบสอง
ผ่านไปเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองรอบ
ว่าไปเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
ถอยไม่ได้ข้างหน้าถอยนะครับขอความร่วมมือนะครับ
เจ็ดสิบสอง
พี่รันทุกกิ๊กต้องช่วยกันนะพี่รันอ่าขบวนเราพี่รัน ถอยมา
เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามพัน
เจ็ดสิบสาม
ว่าไปเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสามกี้กี้กี้ดูกันด้วยนะกี้นะ
เจ็ดสิบสามแล้ว
เราก็แข่งขันกันดูด้วยน้อง
เราแข่งนอกได้แข่งขันเจ็ดสิบสาม
ตามเกมไปน้องตามเกม
เจ็ดสิบสี่
ผ่านไปเจ็ดสี่
เจ็ดสิบสี่
สี่ว่าไปเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่รอบ เจ็ดสิบสี่แล้ว
เจ็ดสี่ลอง
สี่แล้วครับ
เจ็ดสี่ลองเจ็ดสี่ลอง
เจ็ดสิบห้า
อ่าลองเจ็ดสี่
เจ็ดสิบห้า
ผ่าน
เจ็ดสิบห้ารอบ
ดูใจ
ใจใจใจ
เจ็ดสี่ลอง
เจ็ดห้า
เจ็ดสิบห้าแล้ว เจ็ดสิบห้ารอบแล้วครับ
เอาความมาครับเราฟังมา
แบ่งกันแบ่งกันไปคน
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
ผ่านเจ็ดสิบหก
ดาบต้องต่อ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดหกพัน
เอาถอยมานะครับถอยมาขอความร่วมมือด้วยนะพี่รันไปดูหน้าด้วยนะพี่รันไปดูหน้าด้วยครับ ถอยมา
เจ็ดสิบหกรอบแล้ว
เจ็ดสิบเจ็ด
น้องวิ่งวิ่งใจใจเออ
เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนแทงท้าย
ได้ได้อย่างนี้ตามดูตามรอบไป
เจ็ดสิบเจ็ดรอบ เจ็ดสิบเจ็ด
สี่ร้องครับ
เจ็ดสี่ลอง
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงต้องรอเราไม่ถอยกันแล้วครับเออ ถอยสิครับเออถอยมาพอเราของครับก็ไม่พอใจแล้วทำไมไม่ถอยกันแล้วครับบอกไม่ออกไอ้ทอง
เจ็ดสิบเก้า
สิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้ารอบ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้ารอบแล้วฟ้านะฟ้าเขาได้ขานแล้ว
ถอยมา
เจ็ดสิบเก้าแล้ว
เอาแปด
แปดสิบ
แปดสิบ
ดึงไปดิ
แปดสิบ
แปดสิบ
ตัวไหนเล่า
ว่าไป
แปดสิบ
เดี๋ยวรู้
แปดสิบ
ดีไหมเนาะ
แปดสิบ
สามสองต่อสามสองสามสองต่อสามสอง
แปดสิบ
ยาวส่งนะสามสองต่อ สามสองต่อสามสอง
แปดสิบเอ็ดรอบ
สามเรื่องสามรอบไปสองสามเรื่องสามรอบไปครับเออ
แปดสิบเอ็ด
เราเล่นสวยงามใช่ไหมไปสามเรื่องสามรอบเราไป
แปดสิบสอง
ผ่านไปแปดสองสอง
แปดสิบสอง
แปดสิบสองรอบ
สามสองสอง
แปดสิบสองรอบนะครับ
เจ็ดสี่ต่อเจ็ดสี่
แปดสิบสาม
ผ่านไปแปดสิบสาม
แปดสิบสามรอบ
แปดสิบสาม
จะไปจบกันหรอ
สองหนึ่งต่อสองหนึ่ง
แปดสิบสาม
แปดสิบสาม
แปดสิบสามรอบ
ถอยมา
แปดสิบสาม
สองหนึ่งต่อสองหนึ่ง
แปดสิบ
แปดสิบสี่
ผ่านแปดสิบสี่
แปดสิบสี่รอบ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่รอบแล้ว แปดสิบสี่แล้วครับ
แปดสิบห้า
เอาแปดสิบห้า
ผ่าน
ไอ้ดำไป
สองต่อสอง
แปดสิบ
สองหนึ่งต่อสองหนึ่ง สามรองห้าพัน
แปดสิบห้า
ถอยมาสามรองห้าพันครับ
แปดสิบห้ารอบแล้ว
แปด